พรุ่งนี้ใครมาขายกาแฟกับบอส เอ้าเหมือนบอสบอกแล้วใช่ไหมทุกคน สวัสดีค่ะพี่อรินพิชา น่าจะนางบีแต่นางบีอยู่แล้วทุกคนนางบีอาจจะอยู่โซนโกดังแม่มัดอยู่แล้วเพราะว่ากาแฟเขาปังมาก ตอนนี้อยู่ที่ลำปางค่ะพี่นิดสวัสดีค่ะพี่เกสรสวัสดีค่ะ พี่วาน พี่สตางค์พี่บุ๋มสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดี F17 ด้วยนะ สวัสดีพี่นิ่ม สวัสดีพี่แหลมจ้า <laughs> ผู้บ่าวลำปางเหรอ อุ๊ย แม่โปเต้ไปเจอกันเด้อวันนี้ <coughs> พี่ทอยแป๊บหนึ่งนะแม่แซมดูให้พี่พลอยสวัสดีค่ะ ชาดา มาแล้วฟึบ ทุกคน หลายคนถามหาเซรั่ม พี่กี้สวัสดีค่ะวันนี้งานที่อำเภอปงนะคะงานที่อำเภอปงจังหวัดพะเยา แอวกวานด้วยเนาะพี่ปอมาใกล้พี่ปอมากเลยนะนี่ วันนี้งานที่อำเภอปงจังหวัดพะเยานะคะออกมาถ่ายรูปน้ำแน่ด้วยจ้ะได้เลยเจอกันนะคะแม่โปเต้สวัสดีค่ะ พี่เพลินสวัสดีค่ะพี่ออมแอมสวัสดีค่ะ จมูกมาคอมาแล้วบทเดพี่แหลม ใกล้เชียงใหม่แล้ว ทุกคนทาครีม ปักตะกร้าแต่ไม่ได้โชว์สินค้า ไกลไหม รู้แค่ว่าเป็นอำเภอปงแต่ว่ายังไม่ถึงอ่ะพี่รุนตอนนี้อยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ลำปางอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ลำปางอยู่เลยนะคะ อยากได้ครีม มาจ้า ครีม149 บาท ออร่าฟินบูสเตอร์มีครีมกับมี เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน <coughs> วิวสวยใช่ไหมอำเภอปง จากลำปางไปปงประมาณ200กว่าโลใช่เดี๋ยวตอนเย็นๆจะออกเดินทางจะพาบอสไปขี่รถมาก่อนทุกคน เจอแต่เขานะ เจอแต่เขาไม่มีเราเลยใช่ไหม เอา พี่มานิกายังไม่ทานข้าวค่ะ นี่ ครีมเด้ออย่าว่าฉันเด้อ โกโก้กับชาเขียวเออนางมาแล้วทุกคน โกโก้ชาเขียวมาเดี๋ยวแม่แซมปักให้ทุกอันเลย บึ๊บ ขอบคุณทุกคนที่ถามและอุดหนุนนะกาแฟโกโก้ชาเขียว หมูโจใจดีหมูโจถึงกรุงเทพพรุ่งนี้เช้านะ standby ไว้เลยนะจ๊ะ เราจะอยู่กรุงเทพยาวถึงวันที่18นะคะพี่โจ standby ไว้นะจ๊ะ คุณลูกตำรวจทุกคนเป็นโตเกียวมิวสิกสาขาปทุม15ไม่ได้ไลฟ์กันทั้งค่ายนะคะกาแฟกินรสชาติดีมากใช่แล้วเป็นเอสเปรสโซ่แบบเวอร์ชันเลิศ วันที่15ยังไม่รู้เลยว่าใครไปช่วยบอสขายกาแฟ <laughs> ใช่แล้ว พี่นิรมนสวัสดีค่ะ สั่งเซรั่มแล้วขอบคุณมาก ทุกคนใครถามหาเซรั่มเซรั่มมาแล้วเด้อ พี่คิมสวัสดีค่ะ พี่แบมสวัสดีค่ะใช่แล้วพี่แบม อันนี้ก็ทาครีมทากันแดดทาทุกอัน บอสซื้อรถเยอะมีที่จอดไหมจริงๆบ้านอยู่กรุงเทพอะจอดรถได้ประมาณ4คันเลยบ้านใหม่อยู่กรุงเทพ เพราะว่าที่จอดกว้างมาก 4-6 คันเลยนะถ้าจอดซ้อนกันอะเรียงกันลงมาอย่างเงี้ยได้เยอะมากทุกคน สาหร่ายน้องยูริใกล้วางแล้วนะครับตอนนี้กำลัง ผลิตกำลังจะเสร็จแล้วทุกอย่างผ่านหมดแล้วแพคเกจจิ้งอย. ทุกอย่างผ่านหมดแล้วเตรียม F สาหร่ายได้เลยพี่นิรมนขอบคุณค่ะ ต้องรอดูอีกเดือนหนึ่งทุกคนว่าจะไปได้ ไกลไหม พี่ฟ้าตอนนี้อยู่ที่ลำปาง15ใช่ยังไงก็น่าจะได้เจอสั่งครีมแล้วอุ้ยขอบคุณนะคะ ใช้โลดทุกคนของบอสดีอยู่ แกทำมา เมื่อเช้าไป ซื้อของฝากอยู่ข้างล่างโรงแรมอ่ะมันมีร้านของฝากใช่ไหมทุกคนแล้วมันถูกอ่ะเป็นของพื้นถิ่นเป็นถูกเลยแบบ ของน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อไปฝากทีมนี่น่ารักไหม อันเนี้ย นี่ มันน่ารักดีอ่ะเอาไปห้อยกุญแจมีเสื้อมีอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเครื่องจักสานเต็มไปหมดเลยนะทุกคน น่ารักไหม จริงๆนะไม่ชอบก็เลย ซื้อไปฝากไอ้อุ้ยอ้าย กับทีมมาม่าที่ฟินขับ ไปพะเยาตอนเย็นเลยค่ะ ตอนเย็นๆเราไปพะเยากัน อยู่ลำปางสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะ เท่าที่ search ดูเลยอะสถานที่ท่องเที่ยวหลายบักคัก แป๊บนึงนะทุกคนอาจจะจัดการ กับหลายๆอย่าง แล้วก็มี แป้งน้องโกกิอะเดี๋ยวดูซิ โอ้ย พาบอสไปไหว้พระธาตุลำปางหลวงใช่ไหมทุกคน ทุกคนในตะกร้ามันจะมีกาแฟโกโก้ชาเขียวมีครบหมดแล้วนะเขาเติมแล้ว ที่สำคัญมีเซรั่มที่เติมแล้ว อันนี้ไม่ฟิลเตอร์เลยนะ แต่ว่าหน้าใสขึ้นอยู่ไม่มีสิวจุดด่างดำกำลังลดลง ไปเย็นมากทางเป็นเขานะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ได้เลยค่ะพี่นิ่มนัตตี้เป็นพลขับนอนเต็มอิ่ม ตอนนี้ ทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย ไม่นานค่ะแต่ว่าก็ต้องหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าแพ็กเกจใหม่ก็ต้องมาขออย.ขออะไรเงี้ยใหม่อะไรเงี้ยก็ต้องใช้เวลาอยู่ทุกคนเหมือนยาดมนั่นแหละ ทุกคนเตรียมตัวนะยาดมอ่ะแผนการตลาดแบบเลิศมากเตรียมตัวเลย นัตตี้แม่นอนกับน้องบาสเหรอ แยกคนละห้องนะคะทุกคน เผอิญห้องแม่แซมเป็นห้องใหญ่ สวัสดีค่ะพี่มาลี ขอบคุณค่ะพี่สายรุ้งแพ็กเกจใหม่แต่ชื่อนาริตะเหมือนเดิมใช่ไหมเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเป็นชื่ออะไรนะคะ วิหน้าผ่องจริง จริงๆคนถามก็งงแต่ก็มันไม่ใช่อ่ะเนาะ เซรั่มโตเกียวอยู่ ในตะกร้าเลยนะจ๊ะ กดได้เลยแพ็กเกจใหม่เป็นห่อค่ะ ใช่แล้ว ทาคอด้วยเดี๋ยวเขาจะว่า คอใคร เดี๋ยวนี้ทาครีมทาแป้งเด้อ กลัวคนว่า อายุเยอะ บอสตื่นแล้วสมาชิกตื่นแล้ว นะคะ ยาดมเป็นรีแพ็กเกจนะคะทุกคน ทำให้สะดวกสบายต่อการใช้นะคะ แต่ใดๆกดให้ก่อนนะคะ กาแฟโกโก้ชาเขียวและเซรั่ม งามแล้วนะ <laughs> แต่งแบบน่ารักน่ารักแบบนี้แหละ คลินิกน้องโกกิก็เลิศนะคุณหมออ่ะแต่ละคนน่ะที่มาเป็นคุณหมอที่แบบ ดังมากและมีประสบการณ์จากคลินิกดังๆอยู่แล้วนะคะโกกิดิวมานะคะ ซึบ วันนี้ เราจะไป แอวลำปาง ขอบคุณนะคะพี่ชาหรือเปล่าชื่อว่าอะไร โอ๊ยถอดตุ้มหูไม่ได้มือลื่น อันนี้ต้องรอดูในอนาคตนะ พี่คณาอย่าลืมกินลาบเหนือ <coughs> ลาบเหนือเป็นยังไงทุกคน เป็นแบบ เป็นลาบเหมือนบ้านเราไหม เป็นลาบแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆเหมือนกันไหมใครเคยทานเม้นมาฟังกันหน่อย สวัสดีลูกเพิร์ดนะ ลูกเพิร์ดตื่นเร็วมากคนละอย่างกับอีสานเลยเป็นยังไงพี่นิ่มเล่าให้ฟังหน่อย ลาบเหนือ แกงฮังเลแต่แกงฮังเลได้เคยได้กินอยู่ ป๊าด คนจะหุ่นดีอะเนาะเพิร์ด เป็นลาบคั่วเหรอรสชาติเป็นยังไงทุกคนพอเมนให้นึกภาพออกไหม อ๋อเป็นเครื่องเทศไม่เปรี้ยว ลาบเหนือใส่เครื่องเทศ ไม่เปรี้ยว หือเป็นยังไงเนาะวันนี้แต่แม่แซมชอบอันนั้นน่ะที่เป็นอาหารเหนือแม่แซมชอบน้ำพริกอ่อง ทุกคน ดิบก็มีพนาพี่พลอยบอก ลาบคั่วล้ำขนาดเจ้า แกงโฮ พยายามถอดตุ้มหูแต่ถอดไม่ได้ น้ำพริกอ่องจริงน้ำพริกอ่องที่ใส่หมูแล้วก็มะเขือเทศเยอะๆมีรสเปรี้ยวติดหวานเล็กน้อยอร่อย ไม่มีมะนาวไม่ใช้ข้าวคั่วอ๋อ อุ้ยเลิศพี่นงรักเลิศ สวัสดีพี่บูล ข้าวซอยเหนืออร่อย มาเชียงใหม่จะซื้อไปฝากพี่ปอพี่ปอเร็วๆตอนนี้อยู่ใกล้เชียงใหม่นี่ ไม่เจอพี่ปอเลย ลาบคั่วเหนือเด้อพะนะ ได้ มาถึงเหนือกินให้ครบใช่ไหมเมื่อวานได้กินไส้อั่วแล้วอยู่ที่ร้านอาหารอยู่ข้างหลังโรงแรมนี่แหละ นัตตี้กินข้าวซอย
ปวดหัวจัง
<laughs> สองกระป๋องก่อน อยากให้วงมาใต้บ้างอยากม่วนจอยพี่ออมแอมต้องมีโอกาสเนาะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วยเลิศอ่ะกินให้หมดทุกอย่างเลย อยากกิน แต่ตอนนี้อยากเปลี่ยนตุ้มหู ทักทายนะคะแม่แซมเอายาดมปลอม มาเทออกจากกระปุกให้ชาวเน็ตที่หาว่าบอสพูดเองดูหน่อยค่ะ เธอมันมีจริงๆมีคนทำมาขายจริงๆแบบงงมาก ยังไม่ได้กินขนมจีนน้ำเงี้ยวเลยค่ะ พี่สุวาริน นี่ออกแล้วเลิศ เดี๋ยวจะพาบอสไปไหว้พระ สวัสดีน้องป้างนะป้างตื่นเร็วมากลูก วันที่19เจอกันขอนแก่นนะคะ ช่วง19 20 21 22ช่วงนั้นอาจจะอยู่ขอนแก่นนะคะ ไปพ่อกันเนอะ ไปเจอกันโตยเอา ถูกไหมทุกคนแม่แซมพูดถูกไหม ยาดมเป็นสูตรเดิมแต่เราเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เฉยๆนะทุกคน สูตรเดิมเป็นกลิ่นแบบผู้ดีแล้ว เปลี่ยนเป็นแบบหวานๆจะได้ซอฟต์ขึ้นนะคะ พี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ โอ้ ใส่ยากหายโอ้ย ตุ้มหูยังกระได สวัสดีพี่เจนะ พี่ต้อสวัสดีค่ะพี่รุติยาพี่รัตยา บอสตื่นแล้วกำลังอาบน้ำ สมาชิกทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้ว เหลือบอสคนเดียวทุกคน โอเคเหลือด้านนี้ ครับ ขอบคุณที่เพิ่งติดตามกันนะพี่ดวงพร สวัสดีค่ะ พี่น้อยพี่เก๋สวัสดีทุกคน โอ้ยนัตตี้ถอดตุ้มหูไม่ได้อีกแล้ว พี่โบสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่ลำปาง เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปสวยๆมาฝากนะคะทุกคน วันนี้น่าจะไปไหว้พระไปดูรถมาว่าเป็นอย่างไรนะคะ <laughs> นัตตี้ <laughs> ดูนัตตี้ นางปวดหัวทุกคน <laughs> นัตตี้เมื่อหน่อยนิ้วหน่อยๆมาถอดตุ้มหูข้างนี้ให้อีกแน่ ด้านนี้มันเข้าแล้วใช่ไหมแม่เปลี่ยนใหม่มันล็อกโอเคไหม
มันจะได้อยู่
โอเค ถ่ายคลิปมาเยอะๆนะคะอันสีดำเด้อ ทุกคนแม่จะเล่าอันหนึ่งให้ฟังเมื่อวานน่ะที่ภูวิลล่าใช่ไหม นัตตี้นางอาบน้ำเสร็จใช่ไหม แล้วทีนี้ อุ้ยเลิศอุ้ยนัตตี้สิบมาก นัตตี้อย่าพึ่ง บัดนี้น่าใส่แต่ผ้าเช็ดตัวออกมาแล้วขุดผักขนหนูมันหน่อยทุกคนอีโมโจนัตตี้ก็ได้สีออกมาตลกตลก นัตตี้
นี่ใส่เหรอ
ใช่ ไปนั่งรถมาเวียน ไม่กล้านั่งกลัวน้องหนักอ่ะไม่
มันเป็นรถแม่ไม่ใช่ม้า
มันเป็นมาลากไปนั่นแหละกลัวน้องหนักไง
แล้วมันเปิดออกยังไงทีนี้เนี่ย
หมุน ใช่
มันหมุนบ่ออก
พี่น้องหวัดดีค่ะพี่เล่หวัดดีค่ะ หน้าที่มันออกอยู่เมื่อกี้แม่ก็หมุนออก
ไม่ออกเลย
ไหนดูสิ จะพยายาม ไม่มีเล็บไง จอดถ่ายรูปนี่ สงสารน้อง
ไม่หมุนแน่นมากนะ เดี๋ยวมันจะไม่ออก
ได้200 กิโลค่ะ
น้ำหนักไม่เสี่ยง
ใช่ พี่นางฟ้าสวัสดีค่ะ เปลี่ยนเป็นตุ้มหูสีเงินทุกคนจะได้เป็นแบบน่ารักหวานๆ ใส่ตุ้มหูผัดจะดูเด็กลง ขอบคุณค่ะ โอ้จะบ่าย 3แล้วทุกคน วันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ น้ำตาลค่ะน้องน้ำตาล เป็นคอนเซปต์กางเกง เป็นคอนเซปต์กางเกงบะหยิบคือเก่า เห็นไหม ขออีกประมาณ2 เดือนกับการ กระชับสัดส่วนนะทุกคน2 เดือนเท่านั้น ได้ อย่าลืมกาแฟโกโก้ชาเขียวและ ครีมและเซรั่มอยู่ในตะกร้านะมาแล้วนะเติมตะกร้าให้หมดทุกอันเลย นะคะ กดเลยก็ได้นะทุกคนเพราะว่า เซรั่มเลิศๆกาแฟค่อยกดกับบอสวันพรุ่งนี้ก็ได้ทุกคน แต่ว่ากดเซรั่มกับครีมให้แม่แซมหน่อย อุดหนุนแม่แซมจะได้ค่าคอม ค่าคอมหมดไปกับค่าแก๊ปจากรังสิตไปยูเนียนไปประตูน้ำไปทำเสื้อผ้าให้ลูกทุกคน ขอบคุณนะคะ ซื้อโลทุกคนกดเลย ลงไปกันหมดแล้ว ทุกคนลงไปกันหมดแล้ว เดี๋ยวแม่แซมจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ ขอบคุณทุกคนที่กดนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างอย่างเงี้ยจะมาเม้นมาเมาส์อีก แล้วคืนนี้เจอกันที่อำเภอปงนะคะ จังหวัดพะเยาเด้อ เป็นคอนเสิร์ต2 ชั่วโมง แต่เราไปยกค่ายเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอดูคอนเทนต์ของบอสนะ รอดูคลิป รอดูรูป จะเก็บรูปสวยๆของบอสมาฝากนะคะ ทุกคน ทุกคน